หาคนหาให้เจอวะเฮีย
อยากเจอแบบจ๋าๆเออจะหาไงให้เจอพี่ผมถามเลย
พี่อยากรู้ว่ะเฮีย หาคนต้องหาทางขนาดไหนวะ กูไม่เคยหาเจอคนเจอเลยนะเว้ยรู้ว่าชีวิตอะ
แฟนเมื่อกี้ผมเจอแฟนผมที่ผมเอาแท็กให้แฟนผมบอกว่าล่าสุดเขามาเขาเห็นคนหนึ่งเบิกรถอยู่แลนด์อ่ะผม
ใช่เหรอ
ใช่แต่หายไปแล้ว
เหงาสัตว์อะเฮีย
เชี่ย อ้าวผมจะปิดอีกแล้วอ่ะถ้าไม่เจอเนี่ย
อ๋อตาพี่ก็ปิดกันเนาะ ตาจะปิดแต่ใจเรียกเปิดดิเมื่อกี้
จริงจริงใจพี่แม่งเปิดจัดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยควักแทบไม่ทัน เหี้ย ไอ้ปืนเหี้ยนะไม่รู้ยิงเหี้ยโกรธเหี้ยกูนักหนายิงอยู่นั่น
เออแต่บางยิงเยอะจริง น่ายิงถึงกูไม่ได้เล่นอ่ะ
จริง
พี่ไปอ่ะเพิ่งซัดพี่ไปที่เลเวลอ่ะ
ไปตามจ่ายดิ
พี่แกนเปล่าแหละ
มาฟัน
1092
เป๋า 923ครับคนใช้กล่อง
จ่ายฮะ
ไปจ่ายแล้วตามจ่ายแล้ว
พี่แกนเปล่านะ
หลงครับ
1092เพื่อน
แซมใช้กล่อง
นะครับ
ฮะ
โอเคได้
ไป
ไอ้เหี้ยมีลางว่ะพี่
อะไรอ่ะ
มีรางอะไรพี่
มีลางว่าจะหลับว่ะพี่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เขานะ
เหี้ย
เราอะ
มีลางจริงด้วยนะ
ผมอยู่ตั้งแต่บ่ายสองเนี่ย
ไม่เจอแล้วมั้งกูว่า ขอบคุณครับ
ครับ
เอ้ยประเทศเจรีพี่ว่ามันจะเอาหล่นมาเก็บ ชมแรงผมว่า
โอ้ยไปที่อื่นอยู่นะน้องมึงเชื่อพี่ดิ
ไฟฟ้าปะ มาแล้วเดี๋ยวพอเราพูดปุ๊บ เขาเผลอๆเขาพาวด้วยนะพี่ผมว่า
เขามีที่เก็บรถหลายที่น้อง เขาจะไปเก็บที่ ข้างล่างขวาก็ได้ ถูกปะล่ะ
โลไม่ใช่เหรอน่ะเขาวิ่งไปตรงแดง
เออพี่แฟนผมบอกตู้ใหม่
ตัวใหม่พี่ เราใช้บอกดิ
5-6 คัน
เราใช้บอกดิ <laughs>
มันพิมพ์มา
พี่เจอยู่ไหนอ่ะ
พี่เจอยู่ไหนอ่ะ
ล็อกได้รถล็อกพี่ล็อก
อยู่พี่ลงได้
ล็อกไว้พี่
ล็อกแค่ชั้นเดียวนะอย่า double ล็อกนะ
ใช่
ล็อกลงไม่ได้
มาแล้วข้างบนนี่พี่เจ
มาดิลุยดิ
มาดิ
เฮ้ยอย่าลืม
เดี๋ยว
ไม่
ฟังก่อนยังไอเซกับไอปีเตอร์
สรุปอย่าพูดนะอย่าลืมนะ
ได้สำหรับอย่าพูด
ไม้กูเล่นไม้ปีเตอร์เล่นไม้มาดิสามคน
มาดิ
มาดิลุยดิเฮียลุยดิ
ค่อยค่อยค่อยเข้าค่อยเข้า
ไปดิไปไหน
มึงพยายามอย่าพูดนะ
ปืนตลกไอ้สัส ปืนล้มหมด
ไม่ลุกเลยว่ะ
เรื่องเล่น สวยน้อง
เฮ้ยปืนฟรีเฮ้ยปืนฟรีใครเล่นมีดเดี๋ยวเข้าไปเอาหน่อยตัวลึกอ่ะ
ตลกดิ
พี่ขอโทษพี่ดังรอแล้ว
ไม่ต้องขอโทษ
เฮียพี่กลัวแทงเฮียพี่กลัว
ชุบน้องชุบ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 
เอาไงปล้นไหมปล้นไหมปล้นไหมมันปล้นได้เปล่า
พี่โดนปะล่ะพี่โดนปะล่ะ
ปล้นได้เปล่ามันปล้นได้เปล่า
ไม่มันปล้นเราปะล่ะ
ไม่
ไม่มันไม่ปล้นเราแต่
ได้ไหมกูถาม
ดำมันปล้นได้เปล่าไม่รู้ผมถามให้จบ
ปล้นได้กูปล้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยหลังช่วยไปก่อน
ไปเชิงหลัง
ไอ้นี่เอ้ยงั้น15 ทีสุดท้ายปล้นได้เปล่าอ่ะตอนรี่เหตุการณ์ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเดี๋ยวเพื่อนกูมีเรื่องอยู่อ่ะ โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
ใจเย็นทีละคนก็ได้พี่
ฮัลโหลพี่ปล้นเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ปล้น
ปล้นมาปล้นมา เอาเหรียญ Killer Coin มันหน้าตา
เหรียญ Killer Coin อ่ะผมเพิ่งเห็นนะพี่อิจฉา
เฉาอยากมี
อยากมีอ่ะพี่
ไม่เหลือเฮียอะไรตกถึงท้องกูเลยสักอย่างเดียว ไม่เคยได้ปล้นใครเลยอ่ะตีอ่ะ
เฮ้ยตอนมึงล้วงอ่ะถ้ามึงเจอตัวปืนมึงดูกระสุนด้วยนะกูอยากรู้ว่าเขาพร้อมแค่ไหน
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
หน้าตีนี่ฮะ
โอ้ย81นัดอ่ะ
แสดงว่าพร้อม
ยิงตาย
คนหมดอ่ะอุ้ยเอาเบียร์มาครับแอลกอฮอล์ด้วยพี่บิน
อะไรวะ
เฮ้ยเนี่ยผม
เขาว่าใครเครียดเปล่าน้อง
เฮ้ยใช่เหรอพี่มันมีเศษนะ
บายครับคุณลุงโชคดีครับ
ในการ
ทำงานครับ
เฮ้ยโอ้โหถุงมือไม่ปล้นเสียดายของตายเลย
เฮ้ยใครไม่ปล้นถุงมือ
โอ้โห
5,000 5,000
ถามจริง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาอย่าเอากูยังไม่มี
ตันตีกระสุนตันตีกระสุน
ได้พี่เดี๋ยวตี
นี่ไปเก็บรถเดือปะนี่ไปเก็บรถเดือ
ไปพี่ไปพวกเรา
กระสุนแม็กนึง
ได้
มีเหล็กทองมั้ย
ขอออกหน่อยนะครับ
ไม่เกี่ยวออกไม่เกี่ยวออก
ทองมา100
เอาไปเลยครับ
ขอศพได้ไหมครับ107
ครับเอานะหมอทันทีครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่จุดไฟเลยดิ
ไปเหรอวะไม่นี่ไม่ได้
คันนี้พี่
เขาไม่ได้เก็บอยู่แล้วนี่
เขาจะมาทันเหรอพี่เขามาทันปะล่ะพี่คิดว่า
ไม่น่าทันหรอก
ไม่เขาก็ต้องพา
เหรียญแพทปล้นไม่ได้ครับ
ทันอยู่ไหนวะ
เสียดายเหรียญแพทปล้นไม่ได้นะ
ไม่รวยเลยงานนี่
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ให้
ให้แล้ว
ให้แล้วเอาไปแล้วคนหนึ่ง
เอ้าทำไมคนนี้พี่ไม่เห็นวะ
ใช่พี่ไม่เห็นเหรอ
เช็คไปแล้วใช่ปะ
ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่แต่ปากฉลามไม่มีปูปิ้นแดงลองโดนนะ
อุ้ยพี่สองเหรียญด้วยนี่นะ
ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่นะบอกก่อน เห็นแล้วหิวเลย
บอกเฉยๆอย่าบอกเฉย
ไปพี่
ปี5ก็มัน
อะไรอ่ะ
ไปกลับนู้นปะเออรอพวกเราตีของกัน
ไม่เอางี้ไปล่ะไม่เอางี้ไปล่ะ
ไม่ผมเบิกเพย์พี่
พาวรถใหม่เลยอยู่ตรงโรงพยาบาลอ่ะเอาปะ
ได้พี่เอาดิไม่ติด
เอาโรงพยาบาล
ไม่ตามหมอไปเลยตามหมอไปเลยแล้วออกไหนอ่ะ
อยู่ตรง จนกว่าไฟจะดับอะเอาง่ายเลย
ออกมาวะ
สภาปะ
ปอนอยู่ไหนวะ ปอนเอากี่ขวด
มีเท่าไหร่
เอามา50ก่อน
ซื้อให้เออ98สั่งแล้วมันได้เลยปะ
ไม่ต้องรอวันนึง สั่งพร้อมผมเลยพรุ่งนี้ผมไปสั่ง
หมอไม่ไปศพพี่สองศพพี่สองคน ไปโรงพยาบาลไหนครับเนี่ยคุณหมอ อะไรนะครับ ไปโรงพยาบาลไหนนะ
ก็โรงพยาบาลในเมืองครับ
โอเคครับ
โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลในเมืองพี่โรงพยาบาลในเมือง ไม่หมอไม่โกหกอยู่แล้วโรงพยาบาลในเมืองหมดเลยหมอทุกคน
ปล่อยแล้วปล่อยเขา reset อะ
ไปพี่ปะ
ถ้างั้นเราไปเก็บรถดี
ไปเก็บรถเลยพี่อันเขียว
เก็บมันก็ได้
เมื่อกี้ผมยังเดือดเลยย่า ไม้ก็ไม้เหอะเมื่อกี้ไม่กลัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่รับประทานมันจะเสียดายแย่
จริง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 เฮียตาตื่นเลยช่า
เชี่ยใครขับฮอวะขับโคตรเทพเลย
เมื่อกี้เราน้อยกว่า
หน้าพอกันน้อง เฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะรีประเทศแล้วกูไปแล้วคุยไม่ไปเดี๋ยวอยู่อีกนิดหน่อย ถ้ามาช่วยย้ำหนึ่งแล้วไปละ
โอเคจะเข้ามาช่วยย้ำหนึ่งนะงั้น
เอออีกย้ำหนึ่ง ฮัลโหลครับ
ครับ
นี่ประเทศดีแล้วไปเลยหรือเปล่า
จะไปเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
อ๋อพักใช่ไหมครับงั้นก็ฝันดีครับ
ครับพักผ่อนบ้างนะ
โอเคครับเดี๋ยวไปแล้วน่าจะเข้ารีพอรีประเทศปุ๊บเข้ามาอีกแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวพิมพ์บอก
โอเคครับ
ได้ครับ สวัสดีครับเจอกันครับ
เฮ้ย
ไม่น้อง
เบื่อว่ะ
เบื่อ
มันมีฟาร์มผัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนอยู่ในสายอะ
ต้ารถเขาอะต้า
เช้าแล้ว
ต้ารถเขาอะ
มียางปะ
1175 1175
ที่พี่เลิฟพี่เลิฟ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ฝันดีครับ
ไปสายโทรบอกขอบคุณครับฝันดีครับพักผ่อนเยอะ เอ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติถ้าเข้ามาเดี๋ยวพิมพ์บอกไว้แล้วกันนะ
ได้
โอเคครับถ้าเข้ามาถ้าสมมติเข้ามาก่อนก็พิมพ์มาบ้างนะครับ
ให้ขอ reset มาดีกว่า
ไม่น่าเล่นลูก
โอเคไหมครับ
เอ๊ะ bye bye
โอเคครับบ๊ายบายไม่หวั่นไหมล่ะนี่ไม่หวั่นของจริงจัดให้จริง
ไม่ว่า โอเครู้เรื่อง
ๆได้เลยครับ
เว้นช่วยเขาไปฟาร์มแล้วไปเจอที่ฟาร์มมึงตีเขาที่ฟาร์มอ่ะเจ็บใจกว่ากูบอกให้
ถูก
ได้ของอีก
เราไม่ตีวนลูปอยู่แล้วไม่มัน
มันหลุดมาเงี้ยไม่สนุกอ่ะ
กูจะบอกอะไรให้นะเว้ย มึงไปบัฟเขาตอนเขาสลบอ่ะเขาจำนะเว้ย
โอ้ก็นึกว่าจะบอกอย่าปั๊บ
บอกก่อนนะเว้ย
เขามีของเหรอ เจ้าเชื่อในเรื่องแม่บาหยันปะล่ะ
กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะเทรดนีออนเลยดีเปล่าแต่กูต้องอันนี้นิดนึงอ่ะสองล่าง
ลำบากอยู่นะ
ตอนนี้หลับไปดิ
โอ้ยเข้ามาเขาก็
คุมให้ผมแป๊บนึงได้ปะล่ะ
เข้ามาเขาคงไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่ผมเชื่อว่าไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ก็มีหลายคนอยู่นะที่ถ้าเข้ามา
ส่วนมากเขาเยอะเขาเยอะ
ก่อนจะเข้ามาต่อเปล่า
เขาเยอะช่วงไหนอ่ะเขาเยอะช่วงไหนอะบีเซีย
นะครับ
เออผมก็อยากรู้ว่าเขาเยอะเรื่องไหน
เยอะ
ของ
ผมว่าน่าจะช่วงนี้ป่ะ
น่าจะฝาก
ช่วงนี้เขาจะมีประมาณช่วงนี้เขาจะมี10 คนอยู่แล้วแก๊งล่าสัตว์
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยเอา
แบบแน่นๆอะไรเงี้ย
โอเคได้
ช่วงนี้น่าจะปกติช่วงนี้10 คน
ไม่แต่ผมว่ามันขึ้นไปฟาร์มก่อนไม่ได้หรอกเดี๋ยว
ไปแล้วผมไปนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงาน
ได้เจอกันครับ
งานที่เกาะซัดเลยเหรอ
แต่ช่วงเย็นเขาน่าจะมา
ไหนนะช่วง
แต่กูงงอย่าง
โตมไปปล้นบ่อย
กูงงตรงที่ว่า
เวลาต่อ
น้องดามันมีมีดไหมแล้วเมื่อกี้กูเห็นมันเอาไม้พูธรรมดามาเล่น
แบบกำๆมานะ
เขากลัวว่าพี่
จบไปเจอมีดเปล่า
อะไรนะ
จบไปมึงเจอมีดปะล่ะ
ไม่เห็นครับ
เก็บต่อ
เขากลัวว่า
มีกระสุน25 นัด MK2
แต่มือปืนเขาไม่กระสุนเยอะนะ81 นัด
ไม่ได้ใส่
81 นัดอะแต่เมื่อกี้ผมแม่งไอ้เหี้ยกระสุนยิงเกือบหมดยิงไอ้ตัวปืนที่มันแอบสองตัว
ผมนึกว่าแม่งซ้อมอีสปอร์ตมั้งหมายล้ม
เออ
ล้มสอง
ติดอีสปอร์ตไงน้อง
มีดล้ม
แม่งไปดูเพื่อนข้างหลังเลยว่าล้มหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ล้ม
หมดแล้ว
ล้มอ่ะเพื่อนมันล้มหมดแล้วที่มึงยิงอ่ะแต่เพื่อนมึงล้มหมดแล้วที่เหลือ
นี่เมื่อกี้ไม้มันตีใครไม่รู้
ตีที่ตู้ไงแล้วบอกว่าขอโทษ
โทษพี่เบฟขอโทษ
ขอโทษไม่ทันแล้วกูบอกไม่ต้องขอโทษ ก็ผมยังเจอแค่ปากฉลาม
แต่ว่าไอ้นี่ฮาคิเราแรงจริงนะ
ผมยังเจอแค่ปากฉลามเองนะพี่
ฮาคิเขาแรงอยู่นะฮาคิเราแรงอยู่นะเขาคิดว่าเราจะอุ้มเขาแน่เลยกูว่า
ใช่ใช่เขาน่าเขาคิดว่าเราอุ้มชัวร์
เออ
ผมเจอปากฉลามผมเจอปากฉลามเหรียญแพทสองอันแต่ไม่มีบูปินแดงอ่ะ ห่อไปมีแบบว่าสะดุ้งนิดหน่อยอะบอกให้
กำลังใจนี่ป่ะกำลังแบบจะทำอะไร
แต่ว่าเราเอาจริงมาตลอดไงเขาไม่รู้หรอกว่าเราวันนี้เขาถูกปะล่ะ
ไอ้แซมมึง กำลังใจเต็มเปี่ยมนะมึง
เออไอ้เหี้ยขยันนะ
เราก็ต้องมีกำลังใจกันบ้างพี่
เอ้ยพี่เดี๋ยวนี่เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยผมปรับวงแป๊บนึง
เฮ้ยอุ้มไม่ได้วะ
อย่าไปโทษน้องเลยโอ้เมื่อกี้สายน้องมันดีเราเลยเจอ ให้น้องไปให้น้องไป
สภารับแล้วป่ะพี่
ให้ทีนึงเหรอให้มันงานหนึ่งเหรอ
เออต้องให้มันน้องอันนี้ต้องให้มันเพื่อนอันนี้จริง
พี่การไม่ได้งานบ้านเลย
งั้นตอนนี้มีคนเซอร์ไพรส์อยู่หน้าบ้านนะผมบอกเลย อย่ามาเฝ้าบ้านนะพี่
พี่ไม่ได้เข้า
ถูกใจไหมอันนี้ฝีมือผม drop ไปปะ
ถูกชอบ
ฝีมือ drop ปะ
ไม่ drop เลยอ่ะ
ก็บอกแล้วมันชงนะพี่ดูมันชงดิ
ยังไม่ถึงกี่ชั่วโมงเลยพี่
ไอ้เหี้ยต้องแดกยังไงก็ต้องแดกอย่างเงี้ยถ้าไม่แดกเสียได้ของ แต่ถ้ามันไม่ผมว่าสมมติถ้ามันมีชุดนอกเราน่าจะไหวอยู่นะตรงตัว
มันพึบๆเลยอ่ะพี่
เออเราไม่รู้ดิไม่รู้ดิว่ามีชุดนอก
ดูแต่เสื้อ BC ดิไม่ได้ดูชุดนอก
แค่เสื้อบีซีก็เยอะกว่าพวกกูจำนวนหนึ่งละ เจอชุดนอกอีก
บีซีมันก็เยอะกว่าเราสองคนแล้ว
เออ
ไฟแรก
แม่งยังมีชุดนอกอีกไอ้เหี้ย กูคิดว่าเด็กบ้านไอ้สัตว์
ไฟแรกแม่งทำให้เรา
ถ้าสมมติพี่หลงครับ